วันนี้นะจะนำเสนออีกหนึ่งที่เที่ยวนะครับที่นครนายกให้เป็นทางเลือกแก่ทุกคนนะครับที่อยากจะมาเที่ยวกันครับ
ใช่ ครับ
ครับเป็น
สลัดหลวงพระบางครับ
อ่า
บายอืม
กรอบชิ้นใหญ่ๆหนาๆเลย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่น้ารพีภัทร Channel โอ้โห
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่น้ำรพีพัฒน์ Channel วันนี้นะครับบรรยากาศของเรานี่
นี่ร่มรื่น
มามาเปิดที่นี่
ฮะ
ที่เขาเรียกว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้แล้วก็มีร้านอาหาร
นี่ เออ
อยู่ที่นี่นะครับเพราะว่าเป็นร้านแล้วก็เป็นที่ที่น้องที่เรารู้จักแนะนำมา
ครับ ครับ
และวันนี้เราก็ได้นัดกับเขาไว้เรียบร้อยวันนี้เขาจะพาเราทัวร์นะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีทั้งเรื่องความรู้เกี่ยวกับเกษตรและปศุสัตว์นะครับ
อืม อืม อืม
และนอกจากนี้ที่เพิ่งเริ่มเนี่ยก็คือร้านอาหารครัวขโมงตรงนี้ที่อยู่ด้านหลังเราที่เขาจะรังสรรค์อาหารเรียกได้ว่าเป็น
อือหือ
signature ของที่นี่แล้วก็ไม่เหมือนใครเลยนะครับ
อ่า อืมอืม
วันนี้นะจะนำเสนออีกหนึ่งที่เที่ยวนะครับที่นครนายกให้เป็นทางเลือกแก่ทุกคนนะครับที่อยากจะมาเที่ยวกันครับ
ใช่ ครับ อ่า
อ่าเราไปเจอน้องหมูกันดีกว่า
ไปหมูเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะฮะน้องหมูน้อยแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อหมูนะครับก็เป็นเจ้าของศูนย์การเรียนรู้ภูกะเหรี่ยงนะครับแล้วก็ปัจจุบันทำร้านอาหารชื่อครัวขโมงด้วยครับ
ครับ โอ้โหอันนี้เราต้องสนับสนุนนะเพราะว่าเป็นพื้นที่ในจังหวัดนครนายกเราเอง
ครับ
ที่นี่มีอะไรอย่างไรบ้างครับ
ก็ตัวภูกะเหรี่ยงครับตอนนี้เราเปิดศูนย์มาทั้งหมดเจ็ดปีครับ
ครับ อ่า
อ่าฮะ
โดยที่วัตถุประสงค์ก็คือว่ามันเป็นที่ของคุณเป็นสวนของคุณทวดเก่า
อ่าฮะ
หลังจากคุณทวดเสียแล้วครับเรามีความฝันว่าเราอยากจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกให้ท่านวันที่เราได้เจอท่านอีกครั้งนึงอ่ะ
อืม
เราอยากให้ท่านดีใจนะ
ครับ
ที่แบบเออเราเราแบบดูแลต่อจากท่านได้
อืม
อ
คืรับ
ม
อืม
แล้วก็
ก็เลยเกิดเป็นศูนย์การเรียนรู้เกิดขึ้น
ใช่ครับแล้วเราก็อยากจะเขาเรียกเป็นศูนย์เพราะว่าเราอยากให้ให้มากกว่ารับอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืม
อืม
คือเราลองผิดลองถูกมาเราก็ไม่ได้ถูกซะทั้งหมดแต่เราก็ยินดีที่จะแบบบอกกับเออวิธีการต่างๆในเกี่ยวกับเกษตรที่เราได้ทดลองไป
ครับ อืมในในนี้มีเกษตรอะไรบ้างครับ
ครับ เราทำเกษตรสวนผสมผสาน
อืม
ครับผมทำนาครับเราก็จะเน้นเรื่องข้าว
ครับ
เราจะเน้นแบบว่ากิจกรรมเกี่ยวกับข้าวแล้วก็แปรรูปขนมจากข้าว
อ่า
ครับ signature ของเราคือทำข้าวยาคู
อืม
ก็คือเอาใบข้าวหอมมะลิเนี่ยมากวนเป็นขนมข้าวยาคู
ครับ โอ้โห
ครับ
เคยได้ยินแต่ชื่อนะแต่ไม่รู้ว่ารสชาติของข้าวยาคูนั้นเป็นอะไร
อ่
วันนี้จะ
ได้ครับ
า
ได้ลองผมจะได้ชิมใช่ไหม
ใช่ครับพี่น้ำครับวันนี้จะได้ชิม
อ่า
แต่ก่อนอื่นเราเดี๋ยววันนี้หมูพาผมทัวร์ในจุดต่างๆภายในพื้นที่ของศูนย์การ
อ่า
ครับ
เรียนรู้ของภูกระเหรี่ยงได้ไหม
ครับได้เลยครับยินดี
อืม
อ่าไปที่แรกไปไหนดี
ครับ ครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูโรงสีข้าวโบราณก่อนเลย
โอเค
อ่า
ได้เลย
โอเคไปเลยครับ
ครับผม
จุดแรกที่จะมาถึงตรงนี้ก็คือ
โรงสีข้าวโบราณครับ
โรงสีข้าวโบราณ
อันนี้คือโรงสีข้าวโบราณ
ใช่ครับ ก็คือตรงนี้เราเออเราเราสอนให้คนเนี่ยรู้จักว่าเวลาถ้าสีข้าวสมัยก่อนเนี่ยเขาสีกันอย่างไร
โอ้ อืม
อือฮึ
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ในช่วงถ้าเกิดเออมีคนมาเรียนรู้ช่วงที่เกี่ยวข้าว
อือฮึ
เราก็จะสอนตั้งแต่เอาข้าวมาฟาด
เออ
อือฮึ
ครับ แล้วก็เอามาเข้าสีฝัด อันเนี้ยครับ
อืม
อือฮึ
เพื่อที่จะฝัดพวกฟางออกทำได้จริง
ทำได้จริงเลยใช่ไหมตอนนี้ยังคงทำอุปกรณ์ทุกอย่างนี้ยังจะอันนี้คือเขา
อันนี้คือครกกระเดื่อง
เนี่ยเขาจะ
ครับ ครับใช้งานได้จริงหมด
อ่า อืม
หรืออย่างตัวเครื่องสีโบราณเนี่ยก็สีได้จริงเพราะว่า
เนี่ย
เวลาเด็กๆมาเราก็สอน
ครับ
อ่า
สีเสร็จก็ให้ฝัดแล้วก็ให้ข้าวสารนั้นนะกลับบ้านไปเลย
อ๋
อ๋
อ่า
อ
ครับ
อ
อันนี้มันก็เป็นศูนย์การเรียนรู้เพราะว่าทุกวันนี้
ครับ
นวัตกรรมเอ่ยอะไรเอ่ยมันก็เจริญก้าวหน้าไปแต่จริงๆรากเหง้าเราอยู่ตรงนี้อ่า
ทันสมัยอือฮึ วิถีวิถีนะวิถีคนไทยเมื่อสมัยก่อนเนี่ยโอ้โห
ครับ
เป็นอย่างเงี้ยนะ
เออโบราณโบราณอย่างนี้เลยนะ
อย่างนี้คือเวลาเด็กๆมาครับก็คือสอนก็คือเราให้ตั้งแต่อันนี้คือสี สีแล้วก็อันนี้คือเราก็ฝัด
อืม
นี่โอ้โห เด็กๆก็สนุกเนาะเพราะว่ามันเหมือนแบบว่าได้เล่นเครื่องเล่นอ่ะนะ
มัน ครับ ใช่
แปลก
ไป
ครับ
ตานะแปลกตา
ในตัวได้ความรู้ไปในตัวแล้วก็ได้
ถ้าเกิดมากันเป็นสักเนี่ยสักสิบยี่สิบคนอย่างเงี้ยแบ่งเป็นสองทีม
ฮะ
ครับ
เออ
ทีมละเครื่องแข่งกันนี่มันมาก
อ๋อ
แข่งกันนะ
แข่งกันว่าใครจะได้ข้าวสารเยอะกว่ากัน
อ๋อ อ่า
โอ้
โอเคอันนี้ก็คือ
ครับ โรงสีข้าวโบราณครับ
โรงสีข้าวโบราณ
โลกสีข้าวโบราณ
นะฮะอันนี้เป็นจุดการเรียนรู้ที่หนึ่ง
ครับ
อืม
อ่าไปจุดการเรียนรู้ต่อไปเลยครับ
แล้วก็ เอ่อตรงนี้เราปกติผมจะสอนปั้นไข่เค็มตรงนี้ครับก็ไปเก็บไข่เป็ดมาแล้วก็สอนให้เด็กมาปั้นไข่เค็มดินสอพองตรงนี้กัน
ครับ อืมตรง
อ๋อ
ครับจะได้เป็นของกลับเลยนะอยากให้แบบทำแล้วกลับไปกินที่บ้านฝีมือตัวเองกัน
นี้
อ๋อเขาจะได้แบบว่ามีติดไม้ติดมือเป็นความทรงจำเขาด้วย
ครับ
ไปฝากผู้ปกครองด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ครับแล้วก็จะไปทางนี้ผมก็จะ
อ่า
อ่า
พาไปดูเออเขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ครับพี่
พิพิธภัณฑ์
ครับชื่อว่าพิพิธภัณฑ์รัตนจันทร์ ก็
รัตนจันทร์นี่คือมาจากไหนครับ
มาจากนามสกุลครับพี่เออ
อ๋อ
อ๋อก็เป็น
จันนี่คือจันลาคือนามสกุลฝั่งบ้านคนลาวเนี่ยบ้านหลังเนี้ย
เออ
อ๋อ
ครับก็คือลาวเวียงจันทร์มา
อ๋อเพราะ
ส่วน
อ๋อ
เพราะมีเชื้อสายของคนคนลาว
ครับ ครับ
ใช่ไหมที่บ้านเนี้ยนะ
คือต้นตระกูลเรามาจากเวียงจันทร์
ใช่ครับมาจากเวียงจันทร์นามสกุลก็เลยจันลาก็คือลาเวียงจันทร์มา
โอ้ อ๋อ อ๋
อ่า
อ๋อ
อ
ครับส่วนรัตนะเนี่ยคือว่าบ้านคุณแม่ผมเขาเป็นคนจีน
ครับ
ครับ
ครับอยู่ที่ดงละครเนี่ยอยู่นครนายกเนี่ยแหละแถวนู้นก็คือคนจีนเยอะ
ครับ
อืม
แล้วพอญาติญาติคุณแม่เขารู้ว่าเราทำพิพิธภัณฑ์ใช่ไหม
อ่าฮะ
อืม
เขาก็เลยอยากเอาของอากงอาม่าเอามาช่วย
เออ
อ๋อ
เราก็เลยตั้งให้เขาด้วยรวมกันเป็นรัตนจันทร์
เออยังคงมี
อืม
ครับ
ความเป็นเป็นจีนแล้วก็คงเป็นความเป็นเชื้อสายของคนลาวอยู่ที่นี่
ครับ ลาวใช่ครับมันก็จะมิกมิกกันใช่ครับพี่
อ่า
ปึ๊บ
ก็เป็นของเก่าของโบราณ
อ่าอ่ามา
เป็นห้องพระของ
พระของที่บ้าน
ใช่ครับที่บ้านครับ
อ่า
แล้วก็อ๋อเจ้าของบ้านนี่นี่เจ้าของบ้าน
แล้วก็จะมี โอ้สวัสดีครับ
อันนี้คือคุณทวดครับ ก็คือคนนี้ทวดบางเป็นผู้หญิงแล้วก็ไอ้ทวดเหรียญ
อืม ครับ อ๋อ
ครับ อันนี้คือถ้าผมเนี่ยรุ่นหก
ครับ
อันนี้ก็เออรุ่นสาม
อ๋อ
ครับ รุ่นสองเดี๋ยวพาไปดูรุ่นสองต่อ
เดี๋ยว โอ้โห
ครับรุ่นสองอยู่ในห้องพัก
ในนี้ก็จะเป็นทั้งของเก่าแล้วก็ของของเก่าของยุคสมัยแล้วก็ของของ
ครับ ใช่
อ่า
เก่าของครอบครัวด้วย
ใช่ครับส่วนอันนี้คือก็คืออันนี้รุ่นรุ่นสอง
อ่า
โอ้โห
ต้องเข้ามา
ครับ อันนี้ก็คือว่าเขาเขาเดินมาจากลาว ตอนที่เขาตัวตัวตัวเด็กๆ
อ่าฮะ
ตอนที่เขาเล็กๆเดินมากับพ่อครับ
ครับ อ่าฮะ
ครับแล้วก็
แล้วก็มาโตที่ฝั่งไทยนี้
มาตัวที่ฝั่งไทยนี้
อ๋อ
ก็คือรุ่นหนึ่งเนี่ยอพยพมาอยู่ที่เมืองไทย
อ่า
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นตอนนั้นอาจจะยังไม่มีกล้องบันทึก
ไม่มี
ครับ
นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ครับ แล้วมาเป็นคุณทวด
อ่าแล้วก็มาเป็นคุณทวดรุ่นสอง
คุณทวดบางคุณทวดเหรียญ
อ่า
ครับ
อันนี้รุ่นที่สามคุณ
นี่รุ่นสามครับ
อ่า
แล้วก็มาปู่ผมรุ่นสี่พ่อผมรุ่นห้าผมก็หก
โอ้ บนนี้ก็จะถ้าสมมติว่าคนที่มา มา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 เที่ยวมาเยี่ยมชมก็สามารถขึ้นมาดูได้
ครับ ใช่ครับขึ้นมาชมได้ครับ
อ๋อ
ก็จะมีทั้งของจริงๆก็ไม่ได้มีมูลค่าอะไรมากแต่ว่าก็เป็นของเก่าที่คุณทวดเขาส่งต่อกันมา
ครับ อ่า
แล้วก็เอามาจัดแสดง
ก็ตามวัตถุประสงค์เนาะมาให้ให้ให้เกิดการเรียนรู้เนาะ
ครับ ครับ ครับ
อ่าโอเค
เดี๋ยวเราไปต่อกันที่สวนเกษตรผสม แล้วก็ไปดูทุ่งนากัน
ครับโอ้โห
ครับผม
จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้เรียกว่า
สะพานสายรุ้งในทุ่งนาครับผม
สายรุ้งบนน้ำในทุ่งนา
ทุ่งนา
ทุกที่เขามีคอนเซปต์ของเขาหมดเลยนะ
อ่า
เออ
ตอนนี้คือทางนี่ก็เป็นแบบทาเป็นสีรุ้งนะเหมือนเราเดิน
ใช่ครับ
อ่า
บนบน
บนแคทวอล์กนิดๆไอ้
นี่แล้วบรรยากาศ
แล้วดูบรร แล้วบรรยากาศนะฮะนี่
ครับ
นี่
ด้านหน้าติดเขานะฮะ
อ่า
ด้านหลังติดน้ำ
โอ้โห
ตัวพื้นที่เป็นไง
ติดธนาคาร
เอ๊ะโธ่
ไม่ใช่นะบ้านของเราเอง
ไม่มีไม่มีอันนี้ของมรดกเขา
ของมรดกนะ
ก็คือบอกว่าเลยว่าโอ้โห เราก็ไป ไปหลายจุดในกรุงเทพในนครนายกนะครับแต่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมที่สวยมากๆเลย
ที่ ครับ อยากให้ทุกคนมามาสัมผัสนะแล้วคือข้าวตรงนี้เราปลูกไปเพื่ออะไรครับ
เออ ครับ
เราปลูกหนึ่งคือเพื่อสำหรับขายจำหน่ายเองถือ
จำหน่ายเอง
ครับ
เอง แล้วก็สำหรับคนที่มากินข้าวกับเรา
อืม
อืม
ก็ได้กินข้าวที่เราปลูกเอง
อ่า
อืม
ครับ
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดกินแล้วถูกใจก็ค่อยเอากลับบ้านก็ได้
และที่สำคัญก็คือไปทำขนมข้าวนั่นด้วย
ข้าวยาคูด้วยใช่ครับ
ข้าวยาคูก็คือที่นี่เลย
อืม
ครับ
มันคือต้นอ่อนของ
ต้นของของข้าวครับ
ต้นอ่อนของข้าวตอนนี้เราก็มาแบบช่วงจังหวะที่พอดีมากเลยเพราะต้นข้าวนี่กำลังแบบว่า
อืม กำลังเขียวสวยเลยนะ
แตกต้นอ่อนเขียว
อืม
สบายตานะครับ
พอพูดถึงต้นอ่อนของข้าวแล้ว
อืม
อยากจะลองชิมแล้วพี่น้ำที่นี่มีร้านอาหารเปิดข้างหน้าแล้วมีเมนูจากจากข้าวจากอะไรไหมฮะ
ใช่ครับพี่ จากแล้วก็มีร้านอาหารมีของข้าวเสร็จ
อืม
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราผมพาพี่ไปตบของหวานด้วยข้าวยาคูตัวนี้
โอ้โ
ที่
อ่า
ห
ทำจากใบข้าวหอมมะลิอ่อนๆแบบเนี้ยมากวน
ครับ
อ้าว
ครับเป็น signature
อ่าโอเค
เอาละเริ่มหิวแล้วพูดแล้วอยากอยาก
พูดเลยหิวแล้วเดี๋ยวเราไปลองของดีประจำจังหวัดนครนายกรูปแบบใหม่กันครับ
<laughs> นี่ครับนอกจากศูนย์เรียนรู้แล้วนะครับที่นี่ก็มีร้านอาหารด้วย
นี่ครับโอ้โห ครับ อืม
ที่อยู่ที่นี่ชื่อร้านว่า
ครัวขโมงครับผม
หัวขโมงโอ้โหนี่
ครัวขโมงนี่เมนูของเรานี่หลากหลายเลย
หน้าตาน่าทานนะฮะ
อาหารอะไรที่วันนี้แนะนำให้เราได้ทานบ้างครับ
ก็คือถ้า signature ของหมูเลยครับพี่ก็คือ
ครับ
อือหือ
เป็นหมูลมควันครับพี่เพราะ
หมูลมควัน
อ่า
ว่าขโมงเนี่ยมันมาจากลมควัน
อ้าวลมควัน
ใช่ผมก็จะทำอยู่สองตัวครับพี่มีอันนี้คือสันคอลมควัน
อ๋อ ครับ อืม
อ่าฮะ
แล้วก็อันนี้สามชั้นลมควัน
อ่าฮะ
ครับสามชั้นผมก็จะจี่ให้หนังมันกรอบๆหน่อย
อ่า
ครับถ้าเป็นข้าวก็กินแล้วก็ตัดด้วยกิมจิให้มันแบบล้างปาก
อ่
ครับผม
อ๋อ
า
อ่าแล้วก็มีน้ำจิ้มสองตัวก็
อืม
อ่าฮะ
คือจิ้มเอ่อเอ่อซีฟู้ด
ครับ
หรือว่าพี่จะจิ้มซอสหวานก็ได้ครับ
อ่
อ่าฮะ
แล้วก็สำหรับบางคนก็คล้ายๆกับชอบกินข้าวหมูแดง
า อืม
เราก็เลยมีน้ำราด <laughs> เผื่อแบบอ่าน้ำราดเผื่อแบบบางคนอยากกินข้าวแฉะๆอย่างนี้อ่าก็น้ำราดได้
อืมมีน้ำราดอ๋อเอ้ยนี่น้ำราดอ๋อโอเคโอเคเขาอยู่ทางนี้ใช่ไหมอ๋อ
อ่า
ได้เดี๋ยวนี้เราจะชิมกันทุกเมนูเลยนะ
ครับ ก๋วยเตี๋ยวก็ผมอาจจะทำเป็นคือผมเป็นคนชอบกินราเมง
ครับ
แต่ผมก็เลยอยากจะเขาเรียกว่าให้มันกินง่ายๆก็
อือฮึ
อืม
เลยทำเป็นน้ำซุปเหมือนราเมงแต่ว่าเราเลือกเส้นได้เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเลย
อืม โอ
อยากได้เส้นใหญ่
อ่าฮะ
้
เส้นหลากหลาย
เส้นเล็กเส้นหลากหลาย
คือใช้หลักการของราเมง
ใช่ครับพี่
เออ
แล้วก็เส้นเนี่ยเราก็มีเป็นสไตล์ไทย
อ่าฮะ
ใช่
ก็คือมีเส้นเล็กเส้นใหญ่แล้วแต่ชอบ
อ่าฮะ
ใช่
อ่าแต่ว่า
แต่พระเอกของเราก็ยังคงเป็น
หมูลมควัน
หมูลมควัน
หมูรมควัน
ใช่ครับถ้าราเมงก็จะเป็นหมูชาชูใช่ไหม
อ่าหมูลมควัน
ชาชา
ผมก็ adapt
อ่าชาชู
ชู
หน่อยนึงก็เอา signature เรามาโปะ
อืม
อ่า
ข้างบนแทน
ครับ
อ่าอ่าแล้วพี่น้ำลองหนึ่งคำก่อน
ครับ
กรอบชิ้นใหญ่ๆหนาๆเลย
กรอบ
เลยฮะ
หนังกรอบ
กรอบ
เป็นไงบ้าง
หนังกรอบหนังกรอบ
กรอบ
อ่า
หนังกรอบแล้วก็ได้กลิ่น
กรอบ
smoke ด้วย
อืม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 แล้วรสชาติของหมูรมควัน
อ๋อ เห็นบอกว่าอาหารของที่เนี่ย
ครับ
วัตถุดิบส่วนใหญ่ก็จะมาจากฟาร์มของเรา
ใช่ครับก็ที่ผมปลูกเองผมจะมีปลูกเองอย่างเช่นทำพวกผมปลูกมะละกอเอง
อืม
อ่า
ทำพวกไอเนี่ยครับอันนี้ signature อีกตัวหนึ่งไข่เจียวต้นข้าวอ่อน
ต้นข้าวอ่อน
ต้นข้าวคุณเคยกินไหมต้นข้าวอ่อน
ใช่
ไม่เคย
เราเคยกินแต่หญ้าอ่อนกันนะ
เนี่ยไม่ใช่
อ๋อ
ก็คือผม
ต้นข้าวอ่อน
ต้นข้าวอ่อนคือต้นข้าวหอมมะลิปลูก
ครับ
เออ
ไว้สิบสี่วันครับพี่
อือหือ
เออ
แล้วก็เราก็ตัดซอยเอามาใส่ในไข่เจียวเหมือนเหมือนชะอม
ผมไม่เคยรู้เลยว่ามันกินได้ต้นข้าวอ่อนเนี่ย
เออมันกินได้ด้วยเหรอ
นะครับ
อันนี้ผมอันนี้ผมขอลองหน่อย
ผมขอลองด้วยดิ
อ่าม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 า
ด้วยด้วยด้วยมา
มามามาอ่าไข่เจียวต้นข้าวอ่อนอืมมันมี texture ผักอะนะแต่ว่า
อ่า
อืม
มันก็มันจะมีแบบมันจะไม่ฉุนเท่าพวกชะอมอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
อืม
ก็ทำให้คนที่ไม่ไม่ชอบรสฉุนรสจัดเนี่ย
อืม
กินง่ายแล้วมีมีอีกเมนูอันนี้อันนี้ไหม
แล้วก็ อันนี้อันนี้ชื่อว่าสลัดหลวงพระบาง
สลัดหลวงพระบางทำไมถึงชื่อสลัดหลวงพระบางครับ
ครับ ก็คืออันนี้เราเรียกเราเชื้อสายลาว
ฮะ
อ่ะเราก็เลยผมเลยอยากมีเมนูที่แบบว่าที่เวลาคนเขาไปเที่ยวที่ลาวแล้วเขากินกันผมก็
เออ อืม
นั่ง research มาเออเห็นเขาต้องกินมีสลัดหลวงพระบางอ่ะ
อืม ฮะ
อืม
กินกันทุกร้านผมก็เลยเอองั้นเรามีบ้างเราก็คือข้อเด่นของสลัดหลวงพระบางคือมันเป็นสลัดน้ำใส
อ่า ครับ
แล้วก็มีหมูสับง่ายๆครับแล้วก็โรยด้วยเครื่องเจียวครับอันนี้คือหลักการมันแล้วก็มีไข่ต้มแค่นั้นเลย
อ่า อืม อ๋อ อ่า
อันนี้คือ
ครับ
อ๋อ
น้ำเราราดมาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
และ
เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
น้ำสลัดนี่เป็นเป็นเป็นน้ำใสเป็นรสชาติประมาณไหนฮะ
เป็นน้ำใส มันจะออกเออหวานเปรี้ยวเงี้ยหวานหวานนำเปรี้ยวนิดๆ
อืมอยาก
อ๋อ
ใช่ครับ
รู้ชิมเลย
ครับผม
อืมเอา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 ลองหน่อยนะฮะ
มา
ครับตัวนี้
สลัดหลวงพระบางครับ
มา
บาย อืม อืม
คืออันตัวนี้จะแบบแนวสุขภาพหน่อยคือแบบว่าใสๆ
ข้าวบาง อืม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 
หน้าอันนี้
ครับคลีนๆครับ
อืมอืม อืมน้ำเท่าไหร่เขาก็หวานแล้วก็เค็มกินง่าย
ครับ ครับ
ก็เข้ากับเอ่อผักปลูกเอง <coughs> นะฮะ นอกจากเมนูเอามาให้ชิมในวันนี้
อืม
ยังมีเมนูอื่นๆที่แบบว่าอยากจะนำเสนอไหมฮะ
มีตัวเขาเรียกหลังจากของคาวแล้วก็ผมมีของหวาน
ครับ
อืม
ตัวนี้เป็น signature ที่ตั้งแต่ทำสวนมาเลย
อืม
ก็คือชื่อว่าข้าวยาคู
ข้าวยาคู
ครับข้าวยาคูเนี่ยก็คือทำมาจากตัวต้นข้าวอ่อนตัวเนี้ยที่เอามาใส่ในไข่
อ่าฮะ
อืมอืมอืม
เจียว
ครับ
ครับมาทำมากวนกับ
อืมอืม อ่า
มะม่วงก่อนมะม่วงกับข้าวที่ผมปลูก
อืม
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 แล้วก็จะได้เป็นน้ำแป้งสดสีเขียวครับแล้วเราค่อยมากวนแล้วก็
อืม
อืม
กินคู่น้ำกินคู่กับน้ำกะทิมันจะเหมือนกินพุดดิ้ง
อันนี้เราไม่เคยรู้เลยนะว่า
เออ
เนาะ
มีอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
ครับ
อืม
อารมณ์เหมือนโมจิอย่างงี้ไหมแต่กินกับน้ำกะทิ
อ่าใช่ใช่
อ่า
โอ
ครับใช่เพราะว่า
ฮะ
้
เขาจะทำมาแต่คือหลายๆแถวอำเภอปากพลีเนี่ยเขาก็ทำมานานทำ
ครับ
อ่า
มานานมาก ครับ
ก็เป็นการยกระดับ
ข้าวยาคู
ครับ
อาหารท้องถิ่นด้วยนะพี่น้ำ
อืมอืม
ครับ ข้าวยาคู
เออเข้าท่าเข้าท่าสมมุติว่าคนที่สนใจหรือคนที่เฮ้ยมีร้าน น่ารักคิคิ
อืม
ครับ
คูคูแล้วก็มีฟาร์มการเรียนรู้
อืม
อยู่ตรงเนี้ยตั้งอยู่ที่ไหนแล้วก็เข้ามาติดต่ออะไรยังไงได้บ้างครับ
ครับก็เอ่อครัวขโมงครับอยู่ตำบลศรีนาวา
ครับ ครับ
นะครับอยู่เส้นทางมาเขื่อนขุนด่านเลยครับ
อืม
อยู่ก่อนถึงเขื่อนเขื่อนประมาณสักเจ็ดกิโล
อ่า
ครับแล้วก็สามารถโทรติดต่อเบอร์หมูเองก็ได้ครับ
ครับ
อืม
เบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด
อ่า
สาม หก หนึ่ง ห้า แปด สอง หนึ่งครับหรือจะตามในแฟนเพจก็ตามในชื่อครัวขโมง
แฟนเพจมีไหมแฟนเพจ
Smoke House Cafe ครับ and Homey Restaurant ได้เลยครับ
อืม เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ถ้าครัวครัวเราเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มครับ
โอ้โห
ว้าว
ครับ
กลางคืนก็มานั่ง
เฮ้
ใช่ครับ
ลองอาหารแบบฟาร์มๆได้
นะ
ครับ
เดี๋ยวเย็นนี้ก็มีสักหน่อย
ใน ในในตอนตอนกลางวันก็คือไปเดินในศูนย์การเรียนรู้ไปด้วยในตัว
เรียนรู้เสร็จเหนื่อยๆมาปุ๊บ
อ่าแล้วก็อาหารอร่อยด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอาหารที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์
อืม ครับ
ของที่นี่
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของนครนายก
ใช่
ที่ทางร้านเนี่ยตั้งใจนำเสนอให้กับ
อืม
ทุกคนเนี่ยได้อยากจะมาลองชิม
ครับ
นะครับยังไงก็
โอ้โห
ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับครัวขโมงแล้วก็
ฝากติดตามด้วยนะครับ อืม
ภูกะเหรี่ยงด้วยนะครับอยากให้ทุกคนมาสัมผัสกันนะครับสำหรับครัวขโมงแล้วก็ภูกะเหรี่ยงนะครับศูนย์การเรียนรู้นะครับ
อ่า ครับ อ่า ครับ
ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม
ครับ แชร์ด้วย ครับผม
มาเที่ยวกันเยอะๆครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
อ่า
บ้านคุณแม่ผมเขาเป็นคนจีน
ครับ
ครับ
ครับอยู่ที่ดงละครเนี่ยอยู่นครนายกเนี่ยแหละแถวนู้นก็คือคนจีนเยอะแล้วพอญาติญาติคุณแม่เขารู้ว่าเราทำพิพิธภัณฑ์ใช่ไหม
ครับ อ่าฮะ
อืม
เขาก็เลยอยากเอาของอากงอาม่าเอามาช่วย
เออ
อ๋อ
เราก็เลยตั้งให้เขาด้วยรวมกันเป็นรัตนจันทร์
เออยังคงมี
อืม
ครับ
ความเป็นเป็นจีนแล้วก็คงเป็นความเป็นเชื้อสายของคนลาวอยู่ที่นี่
ครับ ลาวใช่ครับมันก็จะ mix mix กันก็คืออย่างผมนี่เขาเรียก
อ่า
เชื้อสายจปร
จปรคืออะไร
จิ๊กบนลาว
จี จีนปนลาวเออ
เอาจิ๊กบนลาว
แต่เรียกว่าเป็นทหารจปร